โอเคอ่ะ
โอเคค่ะ
พี่คะสำหรับแบรนด์นี้ Sleep to Sleep เป็นไงบ้างได้ร่วมงานด้วย
ค่ะ ค่ะ Sleep to Sleep นะคะ จริงๆ เป็นแบรนด์ชุดนอนที่วีแบบอยู่เป็นที่หนึ่งในใจวีมาตลอดอยู่แล้ว
อืม
เออ
วีมีมาตั้งแต่คอลเลกชันแรกเลยค่ะ
ค่ะ
เออ
อยู่ตั้งแบบรู้จักแบรนด์นี้ตั้งแต่แบบแบรนด์เขาเพิ่งตั้งอ่ะเรารู้สึกว่าเป็นแบรนด์ชุดนอนที่แบบเขาเลือกผ้าได้ดีแล้วดีไซน์น่ารักใช่
เออ
อืม
เป็นคนแรกของแบรนด์ด้วย
ที่เป็น friend ใช่ค่ะดีใจค่ะเพราะว่าเราเป็นแฟนของเขามานานมากจริงๆ
เออ อืม
อืมเวลาเราเลือกชุดนอนเราเลือกยังไง
เลือกชุดนอนใช่ไหมส่วนตัวคือวีรู้สึกว่าวีชอบเวลาใส่สบาย
อ่า
พอใส่สบายมันก็จะหลับดี แล้วเรารู้สึกว่าการนอนเป็นเรื่องสำคัญกับชีวิต เราก็เลยจะเลือกชุดนอนที่แบบผ้าดี แต่ในเวลาเดียวกันเราเป็นคนแบบติดเยอะ
ค่ะ อืม
ไม่สวยไม่ได้
นี่
อ่าชุดนอนขนาด
ชุดนอนก็ต้องสวย
ชุดนอนก็ต้องน่ารัก แล้ว
อืม
เออ
ก็ชุดนอน Sleep to Sleep น่ารักทุกตัวใช่ค่ะ
อ่าแล้วสำหรับเอ่อคอลเลคชันนี้ที่เขาออกมามีหลากหลายรูปแบบเลยเราได้เห็น
เออ
ใช่ค่ะ คอลเลกชันล่าสุดนะคะเขา collab กับ Care Bear ค่ะนี่ที่วีใส่อยู่เลยคือเอาจริงป้าวีรู้สึกว่าจริงๆ
อืม
แล้วการใส่ชุดนอนออกมาข้างนอกมันก็ดีเหมือนกันนะ
เออเออเออ
เออ
<laughs> มันสบายมากนะคะ แนะนำให้ทุกคนลองทำดู
แฟชั่นเดี๋ยวนี้เขาเริ่มใส่ชุดนอนออกมาข้างนอกแล้วนะ
เออ
เขาทำแล้วใช่ไหมโอเควีจะได้จอยนะคะ
เออ <laughs> อย่างแฟชั่นไออย่าง
ค่ะ
การออกแบบของเขาก็มีความเป็นแฟชั่นด้วยมีความเป็นแบบทันสมัยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ใช่คือแบรนด์ Sleep to Sleep เอาจริงๆก็คือเป็นแบรนด์ที่แบบมีความเป็นคลาสสิกความเป็นชุดนอนที่แบบเออเราใส่ปกติแต่ในเวลาเดียวกันเขาก็จะมีลูกเล่นของเขา
อืม
อืม
มีลายน่ารักน่ารักที่ที่แบบ ติดเก๋ติดแฟชั่นล่าสุดเขาได้ไปแบบ
อ่า
New York Fashion Week มาด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่
โอ้อ่ะฝากเลยค่ะพี่ค่ะ
ค่ะก็ฝากนะคะ Sleep to Sleep นะคะชุดนอนแบรนด์ไทยนะคะ น่ารักมาก ๆ แล้วตอนนี้มีคอลเลกชันเป็นกับ Care Bear นะคะที่ เป็นการ collab ที่ทำออกมาน่ารักมาก ๆ และที่สำคัญถ้าเกิดว่าคุณได้มาซื้อชุดนอนนะคะ ที่นี่นะคะ รับรองว่าคุณได้ทำบุญไปด้วย เพราะว่าเงินส่วนหนึ่งจะเอาไปบริจาคให้กับมูลนิธิต่าง ๆ ค่ะ เป็น I Care I Share ค่ะ
อ่า
อ่า
อ่ะขออนุญาตถามเนี่ยจะมีเรียกว่าเป็น
ค่ะ
premiere fan meet ใช่ไหมคะอืมเป็นยังไงฮะกับโปรเจกต์นี้พี่วี
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็เป็นเป็น fan meet แหละ แต่ว่าเป็น fan meet ในรูปแบบที่ฉายหนังดูกันมันเป็นหนังบันทึกคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งที่แล้วของวี
เออ
ที่มันไม่ได้มีแค่คอนเสิร์ต
อืม
มันมีทั้งแบบเบื้องหลังและ road to และอะไรที่แบบ unseen มาก ๆ จะมาอยู่ในหนังเรื่องนี้
อื ม
You Better Love We the Movie นะคะ
อ่
นั่นแหละก็
เออ
า
เลยกดตั๋วมาดูด้วยกันได้ที่โรงนะคะพรุ่งนี้ขายบัตร
เพิ่งขายบัตรไปด้วย
ขายบัตรวันที่ ยี่สิบห้ามิถุนายนนะคะที่
อ๋อเออเออเออ
เอสเอฟ
อ่า
ทุกสาขาหรือเขาเรียกว่าอะไรทุกทางแอปทางเว็บไซต์ หรือว่า
อืม
มาซื้อที่เซ็นทรัลเวิลด์ได้ใช่
เนี่ยพอมันจะเริ่มฉายเริ่มอะไรอย่างเงี้ยเริ่มจะขายบัตรเรามีความตื่นเต้นมีความอะไรยังไงมีความแปลกขึ้นมาอย่างเพราะเราต้องขายบัตรที่มันไม่ใช่บัตรคอนอะ
ค่ะ ใช่ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็แต่ว่าเราก็แจ้งให้ทราบแหละว่าจริง ๆ แล้วคือรอบนี้มันเป็นเหมือน fan meet แหละจริงๆ ถ้าหนังจริง
อืม
ๆ อ่ะหนึ่งอาทิตย์หลังจากนั้นคนก็จะได้ดูบน YouTube
อ่
อ่
ด้วย
า
อันนี้มันก็จะมีกิจกรรมที่เราได้มาร่วมดูด้วยกัน
า อ่
อ่า
และทำด้วยกัน
า
แต่ถ้าใครอยากจะแค่เอ้ยดูหนังเฉยๆ ไม่ต้องมา fan meet ก็สามารถค่ะดูได้ที่ YouTube เตรียมตัวนะคะวันที่ยี่สิบแปด
อ่า
มิถุนายนนี้ คือเราอยากให้ดู อยากให้มาย้อนรอยดูคอนเสิร์ตนี้กันเพราะว่าเรากำลังจะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวที่สอง
อืม
ว้า
เออ
ใช่เราก็เลยจะต้องแบบว่าอ่าไหน remind สิครั้งที่แล้วสะใจแค่ไหน
มาให้เพื่อนเราเอ้ยแฟน
เออ
เออ
ครั้งใหม่จะสะใจขนาดไหนเหมือนกัน
อ่าให้ได้ระลึกถึง
ใช่ค่ะ
แสดงว่าเราก็อยากแบบว่ามี moment ร่วมกันกับคนกับแฟนคลับแล้วก็คนที่ support เรามาตลอด
ใช่คือเอาจริงๆวีรู้สึกว่ามันมันพอวีได้นั่งดูสิ่งนี้เองอะวีก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเหมือนมันเป็นแคปซูลความทรงจำ
อืม
อืม
ของเราและแฟนๆ
ค่ะ
และคนทำงานและหลายๆคนมากๆที่มันเป็นความทรงจำที่ดีมากๆแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากแบบร่วมแชร์ แบบ moment นี้เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยหรือเราก็แบบจัดรอบดูด้วยกันสักทีหนึ่งดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
นอกจากดูคอนเสิร์ตไปกับแฟนๆแล้ว มันจะมีอะไรพิเศษมากกว่านั้นไหมคะ
มีค่ะ unseen เต็มเลยค่ะอยากเห็นวีร้องไห้ไหมคะเต็มเลยค่ะในหนังเรื่องนี้
<laughs>
ใช่ค่ะ
เออก็จะได้วันที่ยี่วันที่เท่าไหร่นะฮะเปิดขายบัตร
เปิดขายบัตรวันที่ ยี่สิบห้ามิถุนายนนี้ใช่ค่ะแล้วก็เออ
ยี่สิบห้า
ถ่ายเอ๊ะ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ ฉายวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมแต่ว่าถ้าเกิดจะดูบน YouTube ก็ ยี่สิบแปด กรกฎาคมค่ะใช่
เออ
ไอเห็นบอกว่าพูดถึงมันเหมือนเหมือนการเตรียมตัวไปสู่คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งที่สอง
ค่ะ
เออ
ของเรา
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งที่สองมันพูดได้แค่ไหน
พูดได้ไหม เล็กน้อยสักเล็กน้อย
ค่ะก็พูดได้ประมาณหนึ่ง
อ่า
พูดได้ประมาณหนึ่งว่าจัดที่
เออ
โรงละคร
อ๋อ
K-Bank สยามพิฆเนศนะ
เออ
เออ
คะมาง่าย บี ที เอส นิดเดียว
เออ
เออ
เดือนกันยาปลายๆ
อ่าแสดงว่าช่วงนี้ก็คือเกณฑ์จะเป็นกำลัง
อ่า
กำลังอยู่ในการวางแผนใช่ค่ะ
แพลน
เออ
ก็เลยจะใส่ชุดนอนเดินออกมาทำงานเยอะหน่อยนิดนึงนะคะทำงานเยอะค่ะ
เออ อืมย้อนกลับไปทำไม
เออ
ค่ะ
เราถึงคิดอยากจะมีคอนเสิร์ตใหญ่อีกครั้งหนึ่ง
วีว่าเหมือนวีก็อิงตามอัลบั้มวีแหละว่าแบบ
อืม
เหมือนพอมีอัลบั้มครั้งหนึ่งเราก็อยากจัดคอนเสิร์ตแบบมาสนุกด้วยกันกับแฟนๆทีนึงอะไรเงี้ยคือก็อาจจะไม่ได้จัดทุกปีอาจจะแบบปีเว้นปีหรือเมื่อมี
อืม
หมุดหมายอะไรอย่างเช่นอัลบั้มอะไรเงี้ยค่ะใช่
อืม แต่เกรซเราได้เลือกไปแล้วใช่ไหมคะ
Guest ใช่ไหมคะเซอร์ไพรส์เลย
เออ
เอ
ค่ะ
เอ
Guest สะใจ
อ
อเออ
มากค่ะ
สำหรับครั้งนี้มีความคาดหวังมีอะไร
เออ
ค่ะ
กังวลไหมคะคาดหวังยังไงไหม
คาดหวังไหมคาดหวังค่ะคาดหวังว่าบัตรจะหมด
เออ
<laughs> คาดหวังว่าบัตรจะหมดแล้วก็คาดหวังว่าจะร้องไห้น้อยกว่าคอนเสิร์ตที่แล้วใช่
ครั้งเออ
อยากให้คนมาฟังเสียงร้องเพลงเนาะ
คือค่ะใช่ค่ะ
เอออาเห็นย้อนกลับไปขออนุญาตถามย้อนกลับไปอ่ารายการของจอยนาทีนี
ค่ะ ค่ะ
ที่ไปออกมา
ที่เพิ่งไปออกมากับพี่ก้าวอืมหลายคนก็เห็นแบบว่าความความความไม่ชอบของกันและกันอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ค่ะ
เอ
กลายเป็นมีม
อ๋อ
อเป็นมีมเป็นอะไรเขาก็ตัดมา
คืออะ ค่ะยังไงคะมีมนั้นมันทำไมเหรอคะ
แบบว่าประมาณว่าแบบถ้าจะต้อง
อยากจะเจ้าบ่าวยังไงต้องผมสั้นหรือผมยาวอยากเขาแล้วเขาก็จะบอกว่าถ้าเจ้าสาวเขาก็อยากให้คุณไว้หน้ามาหรือยังไงนะ
แต่งงาน เออ
คือจริงๆวีก็ต่อปากต่อคำไปงั้นก็แหละก็คือสุดท้ายแล้ววีแบบ
เออ
เหมือนวีเลยจุดที่จะมานั่งมองข้อเสีย
เออ
อ่า
ของกันและกันแล้ว คือในรายการมันก็คือแบบเป็นรายการที่ตีกันไงเราก็ตีกันสนุก
เออ
แต่ว่าจริง ๆ แล้วแบบถ้ามองจริงๆ ข้อนิสัยที่แบบเล็กๆ น้อยๆเหล่านั้นนะวีว่ามันไม่ได้เป็นแบบสิ่งที่
อืม
matter ในความสัมพันธ์ขนาดนั้น
อื
อืม
คือมัน matter ไหมมัน
ม
matter แต่ว่าวีว่าวีกับเก้าอยู่ในจุดที่สามารถมองข้ามสิ่งเหล่านั้นไปได้ใช่
อ่าก็คือหลายๆข้อที่เราพูดมานั่นนู่นนี่อย่างที่เขาตื่นสายแล้วก็เป็นแค่แบบ
ก็ ก็แบบมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ มันเป็นแบบเรื่องที่ให้แบบอาทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆแต่แบบวีเชื่อว่าทุก
สีสันในรายการ
เออ
คู่มีใช่เป็น
อะไรอย่างงี้เนาะ
เออ
สีสันในชีวิต
เออ
แล้วในชีวิตจริง
เลยล่ะค่ะ
เลยด้วย
แล้วในชีวิตจริงเคยทะเลาะกันไหมแบบทะเลาะกันเบาๆแบบตื่นสายอะไรเงี้ยเคยไหม
ค่ะ อ๋อมีอยู่แล้วแต่มันเป็นเรื่องเล็กน้อยมากใช่
เออ
อืม
ค่ะ
เราก็เลือกที่จะมองข้ามทั้งสองคน
ใช่แล้วคือล่าสุดอะวีอะเห็นคอมเมนต์อันนึงมาคือเหมือนประมาณว่าเขาถามก็ในรายการนั่นแหละถามว่าเออเคยไม่คุยกันนานสุดกี่วันกับ
อืม
เออ
เก้าอะไรเงี้ย แล้วก็วีก็ตอบประมาณสี่ห้าวันอะไรเงี้ยแล้วทุกคนก็แบบ ฮะนานขนาดนั้นเลยเหรอแล้วคอมเมนต์ก็คือแบบเนี่ยนะเดี๋ยวจะเบื่อกันเดี๋ยวจะเลิกกันเดี๋ยวจะอะไรเงี้ยซึ่งวีรู้สึกว่าเคยเกิดสิ่งนั้นอะแค่ครั้งเดียว
อ่า
อืม
ถามว่าเคยไหมไงก็เคยครั้งเดียวครั้งที่นานที่สุดแต่ว่าจริง
เออ
ๆ แล้วท้ายที่สุดวีรู้สึกว่าแบบ เออมันมันมันไม่ไม่น่าจะเกิดอะไรอย่างนั้นขึ้นบอกไว้ก่อน
อ่
อืม
ใช่
า
คือแสดงว่าที่คุยกัน
ไม่เบื่อไม่เบื่อ
นานเออนานที่สุดคือครั้งเดียวคือห้าวัน
ใช่ที่แบบห้าวันที่ไม่คุยกันนานสุดใช่ค่ะ แต่ว่าเป็นแค่ครั้งเดียวที่เคยเกิดขึ้น
อืม
เออแล้วไวสุดเราไม่คุยกันกี่นาทีคะมีไหม
นานสุด ไวสุดใช่ไหมคะ
อืม
คุณไม่รู้
อืมคนแบบว่าคอมเมนต์แบบว่าเป็นความแตกต่างที่ลงตัวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
ขอบคุณค่ะที่ติดตามคู่ของเรา
เออ
เออ
<laughs> จะมีแผนเรื่องของงานแต่งอะไรยังไงบ้าง
เอ้ยยังค่ะ ตอนนี้ก็เขาประกาศเรื่องรังรักไปแล้วนี่ก็เออ
เออ
ก็ทำอยู่นะคะ
เออ
สปอนเซอร์เข้าได้
<laughs> เออเออเหลือเหลืออะไรไปแล้วเราไปได้ได้ได้ไปเห็นไหม
ค่ะ
เราได้ไปเห็นไหมหลัก
อ๋อก็เลือกเธอไปเลือกซื้อด้วยกันค่ะ
อ่
ๆอืม
ใช่
อื
าหลังรักนะ
มเร็วๆตอนไหนคะที่แบบว่าจะเสร็จ
เร็วๆนี้สมั้ง
ก็บ้านใช่ไหมคะ ก็ น่าจะอีกพักหนึ่งเลยค่ะใช่
เออถ้าบ้านเสร็จเราพร้อม say yes เลยไหม
อันนี้ปล่อยปล่อยไปก่อน ปล่อยหนูไปก่อน <laughs> ปล่อยหนูไปก่อน
เออ
เออ
ค่ะ
มีคุยกันบ้างไหมคะ
เรามีอืมมีธงไหมธงแบบจะแบบ
ปล่อยหนูไปก่อน ปล่อยหนูไปก่อน อย่าเพิ่งถามหนูเรื่องนี้เลย
เอ
ใช่
ออ่ะงั้นถามเรื่องนี้ดีกว่าเราเป็นหนึ่งในสิบที่โพลเขาออกมาหนึ่งในสิบ
เออ
เซเลบดาราผู้หญิงอ่ะดู
หรอนี่คืออะไรอะคะ
ใช่หนึ่งในสิบ
หนึ่งในสิบที
ที่
่ น่ารักนอกจอ
ดาหญิงท่านใดที่เห็นว่ามี
แล้ว ทั้งใน
เออทั้งในจอและนอก
ในจอนอกจอก็เหมือน
อ๋อจริงเห
จอหนึ่งในสิบ
กัน
รอ
นะคะวีวิโอเลต
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงบ้างพอเห็นแล้ว
โอ้ยดีใจอะรู้สึกว่าแบบ จะเป็นคนนิสัยดีขึ้นมาเลย
<laughs> เออ
ค่ะ
เออพอเขาจัดเออ
จริงๆเราเป็นอย่างนั้นไหมเราเป็นอย่างนั้นไหม ในจอและนอกจอ
คือ คือก็ใกล้เคียงแต่ถ้าถามวีก็รู้สึกว่าจริง ๆ แล้วแบบ นอกจอวีก็น่าจะแบบเป็นคนลั่นๆกว่าในจอนิดนึง
อืม
ในจอก็เก็บทรงสวยอยู่อะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะนอกจอก็จะมีความแบบอ้าค่ะ
เออ อืมกับโพลที่เขาบอกมาแฟนคลับเขาเป็นเหมือนกันให้คะแนนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริงเหรออุ้ยดีใจอ่ะ
เออ เพราะว่าเขาสำรวจแบบสำรวจทั่วประเทศเลยสุดท้ายเราก็แบบเป็นหนึ่งในสิบเคยคิดไหมว่ามันจะมีอย่างเงี้ย
ค่ะ ไม่เคยคิด อันนี้ไม่เคยเห็นด้วยพี่ AirDrop ให้หนูด้วยได้ป่ะ
อืม
หนูจะเอาไปอวด
เออ
เออ
ถ้าเพื่อนถ้าเพื่อนรู้เพื่อนจะบอกว่าไงแบบ
ค่ะ
เออ
ว่าเออเป็นคนแบบว่า นิสัยดีนะ
หนูว่าเพื่อนก็ไม่แปลกใจแต่เพื่อนจะเบะหน้าใส่เรา เพื่อนน่าจะแบบว่า เธอเหรออย่างเงี้ย
เอ
เอ
ใช่
อเป็น
อ
ค่ะแต่ว่า
feel ด้วยความหมั่นไส้หรืออะไร
ด้วยความเอ็นดูค่ะด้วยความเอ็นดูใช่
เออแต่เอาจริงๆอ่ะทั้งในจอและนอกจอเราก็เหมือนกันไม่ได้มีการแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้เออ
แต่เออ
คือคือถามวีว่าเหมือนแบบ core identity เหมือนกันไหมเหมือนอยู่แล้ว คือเพราะว่าวีก็วีว่าวีพยายามเป็นตัวเองที่สุดแหละ
อืม
แต่ว่าถ้าถามมันก็จะมีพื้นที่และ location และสถานการณ์บางอย่างที่เราก็จะต้องแบบว่า แลดูแบบ เอ้ยจะจะเป็นตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้มันก็จะต้องแบบว่าเออดูสถานการณ์ด้วยค่ะดูกาลเทศะค่ะ
เออ อืม เออ
ใช่ใช่ใช่
หลังจากนี้เราจะแบบพอเจอคนพอออกไปข้างนอกอะไรเงี้ย
นี่อย่างนี้เลยค่ะอย่างนี้
เริ่มเกรงยังเริ่มต่อไปจะเป็นโบกมือบ๊ายบายฮ่าฮ่าหัวเราะเลยปะ
ต่อไปเป็นแบบนางสาวสวัสดีเลยค่ะ ใช่ค่ะ
แสดงพื้นฐานเราก็เป็นคน friendly อยู่แล้ว
friendly ค่ะ friendly ค่ะใช่
เออ
แต่ว่ามันก็มีวันที่วีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะวันที่เราแบบ introvert อะมีอยู่แล้วค่ะใช่ค่ะ
อืม
อืม
อ่ะโอเคค่
โอเค
ได้
ขอบคุณค่ะ
ะ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ที่เสิร์ฟนะคะ
หนึ่งในสิบนะ
อุ๊ยจริงเหรออันนี้เลิศมากอ่ะ ส่ง AirDrop ให้ได้ไหมอ่ะ อยากได้อ่ะอยากเอาไปอวดแบบเพื่อน ค่ะ ค่ะ